Kids AnnaAnda
กล่องวิเศษ อันดารู้ไหมในกล่องอันเนี้ยมันวิเศษยังไง
รู้สิเพราะว่ามันถ้าเราใส่ของเข้าไปหนึ่งอย่างแล้วมันแล้วพอเปิดออกมามันจะมีสองชิ้น
อุ้ยจริงเหรอ
จริง
อุ้ยมาอยากรู้แล้วว่าทำยังไงอ่ะมันทำยังไงอ่ะอันดาทำให้มาดูหน่อย
ตอนแรกเราเปิดกล่องกันก่อน
แล้วยังไงต่อคะ
แล้วเราก็
เราต้องหาของมาใส่ใช่ไหม
เราก็หยิบรองเท้ามาสองคู่
สองข้างใช่ไหมคะลูก
ใช่ พอสองข้างเราก็ใส่ลงไป
ไหนอันดาโชว์ก่อนโชว์ก่อนมาไม่เห็นอันดาใส่อะไรลงไปมั่ง
ใส่รองเท้า
อ๋อเราก็ใส่รองเท้าลงไป
แล้วเราก็ปิด
อ๋อแล้วก็ปิด ปิดฝาให้สนิทใช่ไหมเสร็จแล้วทำยังไงต่อคะ
ใช่ เราจะใช้ไม้ไก่ เราจะใช้ไม้ไก่ แล้วเราแล้วมันก็เป็นเราจะได้รองเท้า
เฮ้ยได้กี่คู่อ่ะอันดา
สองคู่
อุ้ยได้รองเท้าสองคู่ อุ้ยดีมากเลยอ่ะ อุ้ยรองเท้าได้สองคู่แล้วทีนี้เราใส่อะไรอีกดีอ่ะอันดา
เราคิดว่า เราใส่เงินกันดีไหม
ไหนอ๋อใส่เงินดีสิเราจะได้รวย
เงิน ปิดฝากันเถอะนะ
ๆปิดฝายังอันดาปิดฝายัง
ปิดแล้ว
อ่ะแล้วเราต้องทำยังไงต่อ
ใช้ไม้ไก่ เปิดออกมาได้เราก็จะได้เงิน สองอัน
อุ้ยได้สองใบเลยเหรอ ดีมากเลยอ่ะเออทีนี้เราจะใส่อะไรต่ออันดา
ทีนี้คิดว่าเดี๋ยวนะ กระปุกน้ำของเรา มาอยู่ตรงนี้ด้วยเอาไปใส่ดีกว่า แล้วใส่ลงไป และปิดฝา จากนั้นเราก็ใช้ไม้ไก่ใช้ไม้ไก่ จากนั้นเราก็เปิดกล่องออกมา รองเท้าสองอันเลย สองอัน เดี๋ยวเราเป็นคิดว่าจะใส่อะไรดีนะ
เออใส่อะไรดีอ่ะอันดาคิดออกยังคิดออกยัง
เรามา
ใส่อะไรดีอ่ะอันดา
ใส่ เดี๋ยวฉันจะไปหาของมาก่อน อุ้ยนี่ไงเคแบร์
ใส่ตุ๊กตา Care Bear อู้ตัวใหญ่มากเลย
ใช่ เดี๋ยวเรามาปิดกัน
อันดาปิดแล้วงั้นยังไงต่อ
เลย
โอ้ตัวใหญ่มากเลย
โอ้โอ้โอ้
โอ้โห
ตัวใหญ่นะ
น่ารักด้วย ต่อไปเราจะใส่อะไรดี ต่อไปเราจะใส่อะไร โอ้ยจอนนี่ เหมือนอีคิวเลยอะ
เราเอามาใส่กันเถอะ ใส่อีคิวลงไปนะ ฝาให้สนิท เราจะใช้ไม้ไก่ ก็ใส่ปิ๊ก จากนั้นมันออกมา
นี่
สองตัว
อันดา และอีกอันนึงอะเราจะใส่อะไรอีกดีอะ ของเราเยอะแยะไปหมดเลย
ใส่ผ้าพริกเลย
ดีดีโอ้ยน่ารักมากเลย
เรามาบิดฝากัน เราบีบฝาให้สนิท จากนั้นดูนะ เราจะใช้ไม้ไก่ จากนั้นเราเปิดออกมา
ว้าว อุ้ยได้สองตัวจริงๆด้วย น่ารักมากเลย
เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเถอะ
อ้าว
มันว่างเปล่านะ แต่ว่า
เฮ้ย
คนนี้มาได้ไงกัน
ทำไมมีสองคนน่ะ กล่องวิเศษจริงๆด้วย
เอาเราไปใส่แล้วมันมีสองคนได้ด้วย เห็นไหมยังทำหน้าตามเลย กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย